สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ป่าสายซิ่ง Channel วันนี้ ฉลอง 30 sub ครับผม ฉลอง 30 Subscribe นะฮะ ก่อนหน้านี้ฉลอง 20 sub แจก skin นะฮะ ตัวนี้ แจกครับ พอดีแจกเสร็จแล้ว 30 sub ไม่รู้จะแจกอะไรดีฮะ ก็เลยไม่มีงานทำก็เลยมาเล่นเกมกับเพื่อนกับนายป๋อ BT นะฮะ คันนี้น่าจะคันนี้นะฮะ ผมว่าน่าจะใช่นะฮะเขายังไม่ตอบอะไรเลยนะ ใส่น่าจะคันนี้แน่ๆเลยอะ เท่าที่สังเกตได้น่าจะเป็นคันนี้ฮะเขาใส่ mod กันโคลน จริงๆแล้วผมไม่ได้ใส่ mod กันโคลนเลยนะ ผมลงไม่เป็นอะทำไม่เป็นก็ไม่ได้อะไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับ ก็ไม่เป็นไรก็เอาไว้ก่อนนะ ไม่ได้ก็คือไม่เอาก็ได้ฮะแค่นี้ก็สวยแล้วนะครับ ประมาณนั้นครับ skin ซึ่งในป๋อเขาขับช้ามากกว่า BT อ่ะ เดี๋ยวขับช้าๆเลยละกันนะ เดี๋ยวไปด้วยกันนะ เดี๋ยวไปไม่ต้องเร็วฮะ ขับช้าๆกัน คนขับรถสมัยนี้มีน้ำใจมากครับ น่าจะคันนี้นะครับ FC ผม เขาน่าเพิ่งจะได้มาติดตามผมนะฮะ แล้วก็ช่องนี้นะครับ ที่ผมถอยรถคัน100,000แบ็คพิงอ่ะ มีในคนนี้แหละ คันหลังผมอ่ะเขาบอกว่าสนใจ skin แบ็คพิงของผมไหมคัน100,000ผมก็บอกว่าสนใจครับ รักวงแบ็คพิงมากนะครับ ก็เลยเอาครับผมก็เข้าไปคอมเมนต์ว่า อยากได้ skin ตอนนี้ฮะคันละ1.5 ล้าน อุตส่าห์ผมก็อยากได้แบบสวยๆโค้งๆเท่ๆนะฮะแต่พอดีได้แบบนี้มานะ ไม่เป็นไรฮะ ถือว่าใจดีที่สุดแล้วผมอะผมใจดีมากแค่ไหนนะฮะ พอดีผมอยากได้แบบปิดไฟเยอะๆโค้งเรียวๆเท่ๆ เหมือนรถบัสทั่วไปเนี่ยเนี่ยคันหลังผมเนี่ยเท่ๆเนี่ยอยากได้ฮะ แต่พอดีเขาทำมาแบบนี้ฮะ ก็ไม่เป็นไรฮะ ใจดีแค่ไหนแล้วนะฮะ สำหรับคันนี้ฮะเท่ดีฮะ ประมาณนี้ครับ skin ตัวนี้ ดี 100%นะฮะ เคยแจกไปแล้วประมาณ 20 sub EP 2นะฮะ ตอนนี้ ฉลอง 30 sub ฮะ ไม่มี skin มาให้แจก ไม่มีอะไรมาให้แจกครับ ก็เลย มาเล่นกับเพื่อนนะฮะ แค่2คนก็สบายแล้วฮะ อันนี้เพื่อนใหม่ผมนะ ก่อนหน้านี้เพื่อนเก่าเขาชื่อเฟรนนะ เฟรนคนเก่าอ่ะ FC เก่าที่ถามชื่อผมว่าผมชื่อปราดครับ ปราดไซซิ่ง Channel วันนี้ผมมาเล่นเกมนะครับ ซึ่งเป็นคนเก่าที่ชวนผมเล่นเกมบ่อยมากๆฮะตอนนี้มาเล่นกับคนใหม่มั่ง เดี๋ยว ใจนี่กันเอาฮะ ผมคนที่มาติดตาม TikTok ผมเยอะๆอย่าลืมมาติดตามช่อง YouTube ด้วยครับFC ผมบางทีก็ชวนผมเล่นรถบัสนะครับ ประมาณนั้นนะประมาณนั้น เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ถนนทุ่งไร่ทุ่งนากันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ถนนลุงลังนะครับผมไปเดี๋ยวไปกันเลย เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้กำลังจะวาร์ปแมปนะครับ ผมตอนนี้ผมกำลังจะไปที่ถนนลุงลังนะครับ คนเดิมครับ FC ผมนะครับไม่หนีไปไหนฮะ กำลังเล่นอยู่นะผม ไป เดี๋ยวจะเล่นโชคด้วยครับ มาหาโหดว่ะ ไปเลี้ยวปิดไหมเนี่ย ดูโชคดิครับ จีจีดูโชคครับโชคครับ ดูฮะ ดูว่าผม เป็นไงครับโชครถ เฮ้ยเด้งดีว่ะ ผมก็อยากเอาไปโพสลง TikTok อยู่นะให้ดังไปเลย นะไม่รู้โชคยี่ห้ออะไรนะอยากให้คนเขามาคอมเมนต์หน่อย ยี่ห้อกล้องหวยไล่ไหมเนี่ยนะโชคยี่ห้อกล้องหวยไล่ไอ้ดู เด้งรถจนรถจะคว่ำครับดูครับดูครับเอาหรือเปิดไฟนี่หว่า มันเปิดไฟตรงไหนปะเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอ้ยดูโชคครับดูโชคดูโชค ดูโชคครับผม จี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  ตืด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 ดูโชคครับไอ้จีจีจีผมขับแรงกว่าว่ะ จีจีฝนตกเว้ยฝนตกด้วยนะอันตรายครับอย่าไปทำตามครับผม เวลาขับรถแบบนี้ฝนตกอันตรายถนนลื่นได้นะครับ นะรถบัสอย่างนี้นะ ดูดิฮะดูโชว์ครับผมยี่ห้ออะไรไม่รู้ฮะช่วยก็คอมเมนต์นะครับดูฮะดูครับผมโชคดูโชคครับดูโชคครับโอ้โหมหาโหดมากเลยครับโชคคันนี้ ดูดิฮะเป็นทั้งทุกคันทุกเกมทั้งเกมเลยครับโชคยี่ห้อเนี่ย เอาเผลอไปกดแต่สามชาซะงั้นครับ เผลอไปกดแต่สามชาครับ ดูดีว่ารถผมจะคว่ำไหมครับเอ้ยดู เอ้ยดีว่ะไม่บีบแต่ก็ได้เนาะไปตลอดทางเลย นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนั้นครับ นี่ครับแต่สามชาผมเดี๋ยวรอในปอก่อน รอใน BT แป๊บนะครับ นานมากเลยฮะถึงจะมาถึงตรงเนี้ย ใช้เวลาเกือบไป10 นาทีได้ฮะก็เลยว้ามาได้นะฮะ เฮ้ยแล้วผมก็เท่ดีนะ แต่ผมอยาก ได้โค้งแบบเรียวๆใส่ติดไปมากกว่านะอันนี้ก็สวยอยู่แจกอยู่นะ แจกไปตั้งแต่20 ซับแล้วฮะตอนนี้30 ซับแล้วผม นะตอนนี้เข้าสู่30 Subscribe นะฮะซึ่งผู้ติดตามผมโชคดีมากเลยครับเร็วขึ้นด้วยฮะ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่ผมอยากจะทำเลยฮะก่อนหน้านี้ ผู้ติดตามแค่ 4-5 คนเอง พอมาเล่น TikTok เขารู้จักไงเขา รู้ไงว่าให้พิมพ์ชื่อนี้นะ ก็เลยมาติดตามผมยังไงขอขอบคุณ FC ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ นะ วิ่งไม่นานหรอกเดี๋ยววิ่งสัก 6-7-8 นาทีได้ฮะเดี๋ยวไปถึงบขส.เดี๋ยวจะเสร็จแล้วฮะ ซึ่งบ้านผมเนี่ยบ้านผมอยู่ถนนเส้นนี้นะฮะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวนะ แล้วผมเพื่อนความครับ เดี๋ยว รอแป๊บครับเดี๋ยวจะไปช่วย เดี๋ยวก่อน รอแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวจะไปช่วย ส่งดิ ตีโค้งหน่อยนะ ตีโค้งหน่อย เดี๋ยวช่วยในปอแป๊บนะฮะ ติดไฟลงไฟเลนด้วย ขึ้นโคนมันใหญ่ไปเนี่ยผมมันธรรมดาอยู่นี่ มอดบล็อกบังฝุ่นฮะมอดบังฝุ่นครับผม ดูดีอันใหญ่มาก <laughs> ดูบังฝุ่นดี เฮ้ยโคตรใหญ่อยากจะขำหัวควรนะเหลือเกินเว้ย เฮ้ย เอ้ยกันฝุ่นก็ใหญ่ว่ะ บังฝุ่นอ่ะโอ้ไม่ธรรมดาบังฝุ่นยี่ห้อนี้ แต่ผมไม่ค่อยได้ใช้หรอกมันโหลดยากมันทำยากก็เลยไม่อยากจะใส่ โหลดมอดก็จะยากอะไรก็ยากไปหมดครับ พลิกดิ พลิกดิ อ๋อไม่พลิก ใส่ต้องตั้งหลักไกลๆครับผม ตั้งหลักไกลๆครับ ขาประจำอันนี้เพื่อนใหม่ฮะเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามนานแล้วตอนที่ผมยังไม่ได้ชวน ตอนที่เล่นกับเพื่อนเก่าในเฟนอ่ะ อันนี้เล่นกับในปอ BT ครับเพื่อนใหม่ครับประมาณนั้นครับ เดี๋ยวจะช่วยเขาอยู่ฮะเดี๋ยวจะช่วยรอแป๊บรอแป๊บ เอ้ยได้อยู่นะ ใจดีแค่ไหนครับนั่นแหละ ใจดีแล้วเนี่ยของหลอกตานะเนี่ยจะเป็น skin รถเนี่ย ถ้าเป็นของจริงต้องเล่นรถ mod อี <laughs> ดิ ตีโค้งกันหน่อย เปิดไฟดิอ๋อเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วครับไฟ รถ โชคเท่ดีนะโชคโคตรดึงอ่ะ เอาขึ้นไม่ไหวอีก เอาเหยียบคันเร่งก็ไม่เหยียบเอา คันเร่งค้างเว้ย อ๋อเราลืมไปว่าไอ้นี่ อ๋อนี่มันจะขยับอยู่ มันจะขยับอยู่แต่พอเรากดไอ้นี่มันจะไม่ขึ้น นะประมาณนั้น ประมาณนั้นนะผมตอนนี้ ก็1 ชั่วโมงผ่านไปสักตอนนี้9 นาทีแล้วนะครับจะ10 นาทีแล้ว นะครับผม เดี๋ยวจะไปถึงบขส.อยู่ครับ ลืมเติมน้ำมันนะนี่เอา เราลืมเราเติมน้ำมันตั้งแต่ตอนที่เพิ่งว้ามานี่นี่หว่า ประมาณนี้ครับ ไปเราก็จะยิงยาวกันต่อครับ จวดจวดจวดฮะ สามชาติไปอีกหนึ่งชุดครับอ้าวรถชน เปิดดังๆเลยเนาะ สามชาหนึ่งชุดครับผม ดูใต้แผ่นดินดิ มันใหญ่แค่ไหนวะเนี่ยมันใหญ่มากเลยเนี่ยบังฝุ่นเนี่ย ขับเหยียบได้นะ มันขับเหยียบได้นะผู้ชม ลองขับเหยียบดูละ ถ้าไม่เชื่อท่านผู้ชมดูก่อนนะครับมันเหยียบได้นะ ลองเหยียบดูแล้ว หลายรอบเลย เหยียบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรฮะมันเหยียบได้นะแต่ผมจะเหยียบให้ดู ฟังเสียงท่อครับผมเอารถไปแล้วอ่ะ10 นาทีแล้ว แล้วรถผมก็ช้าด้วยเว้ย เอาโยกครับโยกกันไปแล้วครับ ไปแล้วครับผม โอ้ยพอทันแล้วพอทันแล้ว พอทันแล้วพี่น้องเอ้ย พอทันขับ เหยียบดูได้ ไม่เชื่อลองดูดิ มอดลิงบังฝุ่นอะลองขับเหยียบดูผมจะเหยียบ เนี่ยทะลุผ่านได้นะเนี่ย นั่นไงยีล้ออะนะดูดินะมันก็ยังเหยียบได้ปะ ไม่เชื่อดูดิ นะ เป็นไง บังฝุ่นเว้ยบังฝุ่นอะดูดิโอ้เขาใส่ทั้งบังฝุ่นของเกมแล้วก็บังฝุ่นมอดด้วยนะ ดีว่ะ แต่ผมใส่เพ ทำทีเท่าไหร่ก็ไม่ได้ไม่เคยจะได้เลยนะใส่ skin ใส่ เสียงสามชานี้ก็ได้แล้ว เดี๋ยวจัดอีกหนึ่งชุดครับจวดๆครับ สามชาอีกหนึ่งชุดครับโอ้ สามชา สามชาบ่อึดบ่อยาก สามชาไม่มีอะไรจะอวด นะครับ ดูดิฮะ เอ๊ะผมว่าจะแวะปั๊มอยู่นะแวะปั๊มซื้อของซื้ออะไรอยู่แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะได้ไอ้นี่ไหมนะเราเพิ่งเติมน้ำมันตั้งแต่ตอน นั้นน่ะ ตอนที่ข้ามแมปมาอันที่สองอ่ะ เป็นแมปแบบว่า คล้ายๆเป็นถนนบุคคลน่ะแล้วก็มีสะพานนั่นแหละ ชื่อเมืองอะไรไม่รู้เดี๋ยวเข้าปั๊มเล่นเลยดีกว่า เข้าปั๊มเล่นนะครับไม่ได้มาเติมน้ำมัน โอ้ดูผมดิฟรถดิ ดูผมดิฟรถครับเท่ดีเท่ดี เฮ้ยผมทำได้ไงวะ ตอนที่ผมอยู่บขส.ก็ทำอย่างนี้แหละ ดิฟไปดิฟมาเท่ๆ เท่มากๆครับ ประมาณนั้นครับ ไม่รู้โชคยี่ห้ออะไรนะฮะ อย่างเด้งเลย เด้งชัดๆนะครับ ไกลไปไหมเนี่ยน่าจะพอดีอยู่ นี่ เอ้ยไปครับ ไปครับผม เดี๋ยวถึงบขส.แล้วเสร็จนะครับ ถึงถ่ายไม่นานหรอกเพราะว่าพื้นที่เยอะฮะ ที่จัดไฟล์เยอะ ลองผู้ชมลองโหลดแอป TeraBox นะครับ มีเก็บข้อมูลนะถึง 1024 กิกกันเลยทีเดียว เท่ากับที่ท่านผู้ชมซื้อ iPhone Apple นะครับรุ่นอะไรก็ได้ที่มันประมาณ256ไม่ใช่ดิประมาณ516กิกประมาณเท่ากับ16เครื่องได้เอาดิ รวมเป็น1024กิกกันเลยทีเดียวฮะ แต่ผมไปลองโหลดมาแล้วมันดีอยู่แต่ผลข้อเสียมันคือผมเคยโหลดมาแล้วมันให้เราเสียตังค์ครับ มิจฉาชีพนี่ไม่ดีนะฮะพวกโกงนะครับ ใครโกงเนี่ยเอ้ย พวกคนขี้โกง ถ้าเราไม่ได้รวยถ้าเราไม่รวยมันก็ไม่ได้โกงไง ว่าแม่ชม มิจฉาชีพสมัยนี้ต้องปลอดภัยฮะ ไม่มีอะไรมาลงละลานอย่าแผ่วพานนะต้องให้ปลอดภัยครับ ต้องให้ปลอดภัยอารมณ์ประมาณนั้นนะฮะ อะไรก็ฟรีไปหมด แต่พอไอ้นี่เสร็จคิดเงินเลยครับ ประมาณนั้นครับ ไปครับผมไปแล้วครับ14 นาทีแล้ววะ แล้วก็มืดค่ำแล้วด้วย จัดสามชาติหน่อยดิ จัดสามชาติให้เต็มที่ครับผม จัดสามชาติให้เต็มที่ ดีอยู่ สามชาเดี๋ยว จะทำอะไรให้ดูนั่นไงไปนู่นแล้วครับโอ้โห ติดแย่งกันเล่นนะฮะ เดี๋ยวผมเลี้ยวซ้ายเลยดีกว่า ไปดักรถบัสคันนั้นนะฮะ ไปครับผม จะไปเล่นดักข้างหน้าเขาก็ตามมาด้วยนะ FC ประจำเขาก็จะเป็นอย่างนั้นแหละครับตามผมมาบางทีก็ไม่รู้เรื่องนะว่าผมจะไปดักนั่นไงเขาขับตามอยู่ มาทางนี้ก็แล้วนะ มาทางนี้มันเป็นทางลัดครับผม ทางนี้ดีว่ะ ไม่ต้องไปอ้อมทางนู้นให้เสียเวลา นะฮะ ตรงนั้นมีสนามบอลนะเดี๋ยวจะพาไปอยู่ ผมว่าจะพาไปสนามบอลนะฮะ จะพาไปสนามบอล เดี๋ยวผมพาไปครับสนามบอลลืมเลี้ยว ตรงนั้นมันมีสนามบอลนะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูอยู่ ถอยมาดิ ตามผมมาครับอะไรก็ผูกพันลงไปหมดนะฮะ FC ขอบคุณมากครับที่เคยติดตามมาทั้ง YouTube กับ TikTok นะฮะ ขอบคุณมากครับ เนี่ยมันเป็นสนามบอลครับผมซึ่งจริงๆผมขับเข้าจะเข้าประตูฟุตบอลมันเข้าไม่ได้ครับ ถ้าไม่เชื่อลองดูฮะมันจะมีเสียงปั้งอยู่ มันจะมีเสียงโต้มอยู่เวลารถชนอ่ะในนี้มันมีช่องให้เข้าเห็นปะ นะเห็นปะ มันจะมีช่องให้เข้าอยู่นะแต่มันเข้าไม่ได้ฮะ มันเป็นของให้สมจริงเฉยๆเดี๋ยวผมจะซูมไกลๆให้ดูฮะนี่ฮะ นี่ครับสนามบอลใหญ่นะฮะประมาณนี้ครับ ที่นี่มันก็มีสนามบอลนี่ อินโดนีเซียมันก็มีฮะ ประมาณนี้ครับสนามบอล เดี๋ยวไปกันต่อครับ เดี๋ยวจะไปแข่งกับรถไฟอยู่นะ ไม่นี่ละ พอสถานที่ก็รีวิวไปเยอะแล้วนะฮะ ซึ่งบ้านผมก็ยังไม่ได้รีวิวเลยขับไปตรงไอ้ตรงถนนลูกรัง มันน่าไปดีมันใช้เวลาเร็วกว่าไปทางตาม GPS อ่ะ ประมาณนั้นครับ ไปเดี๋ยวเราก็จะกลับสถานที่นะกลับไปบขส.นะครับ ตามที่เราเล่นกันปกติตาม GPS นะครับ ไปครับไป ไปครับผมเอ้า ติดอะไรวะ ติดต้นไม้นี่วะ ดีเว้ย ป๊าบดูครับดูครับ ขับเล่นกันดีนะเนี่ยสนุกดี ไม่มีเกมไหนเล่นสนุกแล้วครับเกมนี้เล่นสนุกดีที่สุดผมชอบเล่นมาก อินโดนีเซียเขานิยมกันโคมโคมครับโหลดได้นะฮะ โหลดได้นะครับเกมนี้ โหลดดูครับสนุกดี มีเกมไหนเล่นดีนะครับ เกมนี้เนี่ยสนุกอันดับที่1นะครับ <laughs> มีเล่นเกมกับเพื่อน จะคุยภาษาอะไรก็ได้ จริงๆ multiplayer mode multiplayer นะ ที่ภาษาอินโดนีเซียเขาพูดว่า multiplayer นะ ที่แปลว่า multiplayer mode นะ ที่ใช้เงิน 40,000 กันตอนเนี้ย ซึ่งมันจะมีพวกเขมร มีพวกกัมพูชา มีพม่า มีอินเดียก็มีนะ ซึ่งเขาก็นิยมกันเล่นนะ กัมพูชา เขมร พม่าอะไรนั่นน่ะ ไอที นางฟ้าไอทีระดาเวิลด์ครับ มาแล้ว ต้องรีบครับผม รีบเร่งด่วนนะครับ มันก็จะมีพวกเขมร พม่า อะไรกัมพูชา อินเดีย เขาก็นิยมกันเล่นนะฮะ ซึ่งก็พูดกันภาษาไทยได้แบบปกตินะฮะ ก็พูดคุยภาษานี้ได้ เดี๋ยวผมจะพูดภาษาเกาหลีให้ดูฮะ พูดภาษาเกาหลีให้ดู นี้อินโดนีเซียนะฮะ ลองเดี๋ยวผมจะพูดว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมหัดเขียนภาษาเกาหลีครับ เอาดิ ไปโน่นแล้วอ่ะ สวัสดีครับ <laughs> ไม่เชื่อดูครับ Google ปากกล้วย รถดิฟ อุ้ย อื้อ ไม่เชื่อดูดิ